นี่ครับ เด็กตกปลากบยางแก้คัน อันนี้
ยักยางแก้คันครับ
ยักยางแก้คันนะครับ คันไม้คันมือครับ คันไม้คันมือ ไปครับ เดี๋ยว มาเป็นไง
เยอะดี
อันนี้เราจะใส่เอาอะไรดี แก้คันหรือยักยาง
เอายักยางก็ได้
ยักยางครับ เดี๋ยวแก้คันเอาไว้ นี่ยักยาง อันนี้ของค่ายอะไรเนี่ย
อันนี้ก็ของค่ายดาวกระจายครับ แต่ว่าผู้ขาดแล้วนะครับ
ดาวกระจาย <laughs> ผู้ขาดเอามาก่อนนะครับ
แต่ action ก็ยังดีเหมือนเดิมนะ
ไปครับ
อยากได้กบสายออนจังเลยอ่ะ ของนายแอลอ่ะ นี่ครับ
เอาไปถึงเด็กตกปลาหน่อยนะครับ
นี่ครับ
ไปครับ คันไม้คันมือ น้ำหนัก
6.5 กรัมครับ
ใช่แล้วไปครับ
ไปครับ
ปื๊ด
อุ้ยสายหมดแล้ว
โอ้ดู ใส่หมดว่ะสายน้อย
สายนิดเดียวนะครับ
เอองบไม่มี
งบไม่มีนะครับ
<laughs> เฮ้ยมันไปไกลได้อีก มันฟูเนี่ย นะครับ โอ้เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้ครับสายติดนะครับ ไม่รู้ว่าสายเป็นไร
เจ้าก็จะสีแหง น่ะเจ้าสีแหง
ปิดคลิปวันนี้
โอ้มันตัดลงบ่ได้เลย มันไม่ติดหรอก
ไปแล้วครับ
นี่ครับ ไปแล้วครับ ดีแล้วรอบนี้ มาแล้วมาแล้ว ปลาแถวนี้มีอยู่จะไม่เยอะ มันก็เลยน่าจะไม่ค่อยได้ แต่เรามาลอง action นะครับไม่ได้เอามาปลาวันนี้ เดี๋ยววันหลังจะพาไปเอาปลา แถวไหนครับคุณมาร์คแถวสะพานไหม
สะพานครับ
นี่ก็สะพานแต่มันจะมีอีกสะพานหนึ่ง เป็นสะพานใหญ่ ไปครับ action ดีครับ
ตีไกลครับ ผมก็จะว่าเจ้ายักยาง
ไปครับอีกไม้หนึ่งแล้วเราจะเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นไออะไรนะครับ
โยคำหยาบ นะครับย้ายนี่เราจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะครับ หรือกบยางแก้คันนะครับ
เดี๋ยวกู เดี๋ยว ถ่ายคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวพายังไปตีไหม
เฮ้ยขับผ่านแล้ว
เอายังไว้เถอะ ไว้จะไปเอาอะไรตัวนั้นมาปรับประคอง คลิปจบไป
มันเป็นวิดีโอไอ้ลง YouTube กล้องไม่มีอ่ะ <laughs> ใช้ YouTube ถ่ายแล้วกัน ลงได้เหมือนกันแหละ
ลงได้ลงได้หมดอะ
ช่วย กดติดตามหน่อยนะครับ
ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามไป
ช่องยังไม่มีชื่อไปเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนเหยื่อเป็นเหยื่อ นะครับ
อุ้ย
อะไรครับอะไร นี่ครับโชว์
ลงเบ็ดเปิดครับ
ไหน
ลงเบ็ดเปิดครับ อันนี้ก็คือคลิป เฮฮาอะไร
โอ้โห
เฮฮานะครับ
นี่ฮะ มันเน้นปลาครับเน้นตีนเฮ้ย
<laughs> ไม่เน้นตีนแต่เน้นคน
เฮ้ยขี่รถอะไรวะ มันเด้งบ่
ไม่ เน้นตีนแต่เน้นคนครับเฮ้
นี่ ไม่หาหรอกครับแค่
จิบจิบครับ
จิบจิบครับอะแฮะแฮะแฮะ
ไอจูหมอ
จูหัวนี่ครับ
นะครับกบย่างแอร์ไลจิ๋วนะครับสีเหลือง
ไปครับ น้ำหนักไม่รู้
ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าเป็นตัวเล็กครับ
ตัวเล็กนะครับน่าจะประมาณ 4-5 กรัมนะครับไม่งั้นก็ 6-7 กรัม
ดูครับดูครับโอ้โหน้ำหนักดีว่ะ ไม่แพ้กับยักยางเลย โอ้เหยื่อ แล้วก็อาจจะไม่ชัดนะครับ
ชั้นนี้ก็คือโบกสะบัด
นะครับเสียง
ใส่บลูทูธเลยนะครับ
อะไร คนครับถามหน่อยอันนี้หลอกอะไรครับ แป๊บนึงนะ
นะครับอันนี้ลอกอะไร
พิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะครับอันนี้หลอกอะไรครับ
แต่ว่าตรงนี้มันหลุดนะครับ
หันมาหันมาหันมา
อันนี้มันหลุดนะครับเนี่ย
ไปวัดปลามามันหลุดครับ
หลุดครับ
เหยื่อขาดเลย ไปครับ มา เฮ้ยแล้วเราจะขี่รถไป
นะ
ไป
เรียบร้อยครับ สบปัญหาฟู่เลยนะครับ
<laughs> เต็มล้อ <laughs> ใจเย็น
ตอนนี้ฟู่แล้วครับ
อือหือไปเน้นปลาแล้วมึงจะเน้นลูกนะ <laughs>
อายุมจ้า
อาหนุ่มเจาะเจาะ เจาะเจาะฟังเสียงฟังเสียง
กูไม่ใช่ของเล่นนะเฮ้ย
อุ้ยใช่ใช่ ฉันเรียนม.ปลายแต่เธอนั้นเรียนเหี้ยอะไรล่ะ
นี่ครับ มัน เนี่ยครับอะไรตัวเล็กนะครับเล่นได้ทุกขนาดครับผิวน้ำก็ได้ใต้น้ำก็ได้เดี๋ยวผมจะเล่นใต้น้ำดูนะครับ นะครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาครับมาแต่ขึ้นนะครับ ตัวเริ่มออกครับออกมาแล้วครับปล่อยจมสักหน่อยครับ เพราะ อุ้ยมีช่อนเล็กครับ ช่อนเล็กวิ่งผ่านครับ อุ้ย
สักไม้เดียวกลับเลย เราจะพาไปขี่รถเล่นต่อ
ครับตอนนี้เอาผิวน้ำ นะครับเดี๋ยวผมจะตีเลาะข้างให้ดูนะครับมายืนตรงนี้ครับ ตีเลาะข้างให้ดู
เฮ้ยดูความลื่นลอกอันนี้ผมอยากรู้ว่ามันลอกอะไร
แต่มีเสียงกิ๊กไอ้นี่ไอ้มีเสียงไอ้นี่ด้วยดิ เฮ้ย เด็กได้ปลาไปถ่ายดิ
เฮ้ย เฮ้ยมานี่มานี่น้อง น้องของคุณมาร์เกอร์นะครับนี่ได้ปลาตัวเล็ก
ตัวไม่ใหญ่ครับ
นี่ไปไป เอ้ย แอกหน่อยแอกหน่อย
ขาว
ตกใส่มาตกใส่มา
ไปยังตะเพียนดิ
ฮะ ขึ้นมาขึ้นมา เอาไปปล่อย เอาไปปล่อย มันตัวเล็ก
เอาไปก็
เอาไปจ้ะ
บ่ได้ต้ม
โอ้ ควาย โอ้โห โน่ โน่ ควาย ควาย เอ้ย สัตว์ <laughs> อ๋อ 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 ตาย ตาย
อาจจะไปวะ
เอ้ย เกียไปตกสาเพื่อนมาหา
เตี้ยว บักเตี้ยว
ไม่ได้
ลงไปแต่งงาน บองดัง
ได้บ่
เนี่ย ดูดแล้วขายอ่ะ
อุ้ย ดูดแล้วขาย
เออ
เฮ้ย ถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่ทัน
ตีฟู่เนาะ
ตีฟู่เหรอ อี อย่าดีว่ะ อย่าดีว่ะ ไปครับ ขอประมาณจบคลิปแค่นี้นะครับ ขอนะครับ จบคลิปครับคุณมาร์ค นี่ ไปครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตาม คอมเมนต์ด้วยนะครับ เผื่อพวกเราตีไม่ค่อยเป็น ไม่ค่อยเป็นหรอกครับ ตีมา 4-5 ปีแล้วมั้งเนี่ย
ผมก็ตีมาตั้งแต่ ป.1 นะครับ
ไปครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ